พี่นงพี่นงไม่เห็นไงว่า พี่นงไม่เห็นไงว่าของน้อง ของน้องแพรวามันมันมันขึ้นเตือนว่ายังไงเนาะ ถ้าเรามีหลัก ถ้าเรามี ถ้าเรามีหลังบ้านกันเราก็พอจะรู้เนาะ ไม่สามารถสร้างรายได้ได้ช่วงนี้ นั่นแหละมันต้องส่งมา มันมันต้องส่งอะไรมาให้เราเราดูอีกที อืมมันต้องส่งอะไรมาให้เราดูอีกทีไง ก็รอดูมันก่อนว่ามันจะส่งอะไรมาให้เราดูอีกทีเนาะ พอพอเขาเขาแจ้งมาว่าเราไม่สามารถสร้างรายได้อีกต่อไป แล้วพอจบตรงนั้นพี่ดงเข้าไปดูใหม่เข้าไปดูใหม่ มันมันต้องมีเหตุผลน่ะ มันต้องมีเหตุผลแล้วเราต้องแก้ให้ตรงจุดเดี๋ยวก็หายเหมือนของพี่นงนั่นแหละ ถ้าถ้าส่งได้ น้องอยากส่งให้พี่นงดูจังเลย อ่าแพรวามีหลังบ้านฟ้าไหม มีบ้านฟ้าไหม มีบ้านเขียวไหม มีบ้านฟ้าไหมมีบ้านเขียวไหมเดี๋ยว เดี๋ยวพี่นงดูให้ น้องเห็นนี่บอกว่า เห็นน้อง นีบอกว่า แม่แพรวา โดนทำโทษหนึ่งเดือนอ๋อ โดนทำโทษหนึ่งเดือนก็จิ๊บจิ๊บอ่ะพี่นงโดนสามเดือน แล้วแล้ว อ่ะโดนทำโทษ คำว่าโดนทำโทษอ่ะเขาทำโทษเราเรื่องอะไร เขาทำโทษเราเรื่องอะไรพอเรารู้ว่าเขาทำโทษเราเรื่องอะไรเราก็เข้าไปลบ เข้าไปลบ ถึงจะเป็น ถึงจะเป็นไลฟ์สดหรืออะไรมันจะมันจะขึ้นมาเตือน เราก็ต้องลบ น้องน้องต้องเข้าไปที่ YouTube Studio อ่าให้เด็กๆมันทำให้แล้วก็ไปตรวจในนู้นด้วย ให้หลานดูแล้วเออจ้ะจ้ะ จ้ะ น้องนีบอกว่าพี่นง พี่ มี มีบอกว่าไม่ไม่เป็นไร หลานบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาก จ้ะของพี่นงมันเป็นเยอะ ของพี่นงมันเนื้อหาซ้ำๆเยอะไง แต่เรา ยื่นใบ คำร้องไปใหม่ จ้ะจ้ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่นงก็เจอมาแล้วเนาะ ไม่เป็นไรหรอกน้อง ไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวเราก็ พอนั่นปุ๊บเราก็ยื่นใหม่ เราแค่ยื่นใบขอคำร้องไปเราแค่ ยื่นขอ นั่นแหละ ถ้าเขามีขึ้นมาว่า ของพี่นงของพี่นงพอพอลบคลิป พอลบคลิปซ้ำออก พอลบคลิปซ้ำออกพอพอมันหายไปปุ๊บใช่ไหมชั่วโมงชั่วโมงพี่นงหายไปสองร้อย อ่าชั่วโมงของพี่นงหายไปสองร้อย พอชั่วโมงของพี่นงหายไปสองร้อยปุ๊บ พี่นงก็ได้เอา ก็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 เข้ามาไลฟ์สดใหม่ ให้ชั่วโมงครบสองร้อยให้ชั่วโมงมันครบขึ้นปสี่ พอขึ้นปสี่ปุ๊บ พอขึ้นปสี่ปุ๊บ เขาส่งมาว่าสิบสี่กรกฎาตั้งค่าใหม่โอ้โหสามเดือนเลยอ่ะนั่นแหละ พี่นงก็ตั้งตารอรอรอมาเรื่อยๆรอจนถึงสิบสี่กรกฎา พี่นงก็ได้ตั้งใหม่ไม่มีอะไรอ่ะก็ก็โอเค อ่าก็ได้ ก็ได้นี่เนี่ย สาเหตุที่พี่นงมาเปิดเปิดช่องพี่นงชาแนลเนาะ เพราะว่าพี่นงเจอแบบนี้แหละแล้วก็เจอสี่เดือนอ่า อ่าแล้วก็โอ้โหทำแล้วเพื่อนๆเขา